บ้านน็อคดาวน์สไตล์โมเดิร์นขนาด 4 เมตร 50 คูณ 3 เมตร มาพร้อมกับระเบียงตัว L ขนาด 3 เมตรคูณเมตร 50 ตัวผนังด้านนอกทำจากไม้ฝา ทาด้วยสี TOA รหัส 8558 ตัดขอบด้วยสีขาว หลังคาทำจากเมทัลชีตติดฉนวนกันร้อนด้วย PU โฟม ด้านหลังเป็นห้องน้ำมีขนาดเมตร 50 คูณเมตร 50 ระเบียงถูกออกแบบให้เป็นตัว L เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอย ตัวบ้านยกสูงจากพื้น 45 เซน มีบันได 3 ขั้น พื้นระเบียงทาด้วยสี R292 มุมระเบียงมีหลอด LED ให้แสงสว่าง และปลั๊กไฟกันน้ำอเนกประสงค์ ตัวประตูทำจากวัสดุ UPVC ภายในห้องมีขนาด 3 เมตรคูณ 3 เมตร ปูพื้นด้วยกระเบื้อง ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบชุดพร้อมใช้งาน และพัดลมระบายอากาศ สนใจติดต่อได้ที่บ้านน็อคดาวน์ Easy Home ประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ 092-962-6697